มา test เครื่องกันนะครับ วันนี้เสร็จไป2เครื่อง 1 แอมป์กล่องเหล็ก กับ 2 แอมป์พิเศษนะครับ วันนี้ได้2เครื่อง เดี๋ยวมา test 1 แอมป์ ก่อนนะครับ แบต 12 โวลต์ 11 แอมป์ เอาไปใช้มาวันนี้ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับ เอามา test ให้ก่อน มา test คร่าวๆให้ดูนะครับ ขั้วไอ้นี่มันไม่ค่อยดีนะครับตะกี้มันถึงว่าไม่ติด เดี๋ยวมาดูนะครับ มา test 100 วัตต์ อันนี้จะเป็นสไตล์ไฟต่ำ มาดูไฟสูง มาดู 500 วัตต์ ไฟต่ำ มาดูไฟสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่อง 1 แอมป์ เดี๋ยวมา test ตัวเครื่อง 2 แอมป์ดูมั่งนะครับ มา test 100 วัตต์ ไฟต่ำนะครับ มาดูไฟสูง อันนี้เป็น 2 แอมป์พิเศษนะครับ 500 วัตต์ ดูไฟสูง ได้ประมาณนี้นะครับ ผมทำไฟไม่แรงนะครับ ใช้ไฟนิ่มๆเอานะครับ แต่หน้างานจริงก็เอาไปลองกันดูนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ